เอ้ยยังบ่ตกปานนี้ เหงื่อไหลไคลย้อยอยู่ร้อนปานหยัง คือปานหยังได้ฟ้าร้องฮึมๆมาหากบ่ตกสองมื้อละ บัดเพิ่นสิมาตกแท้ๆซะบัดบ่มีสัญญาณอิหยังเลยเดะหั้น บ่ได้เตรียมพร้อมอิหยังเลย ตัวนี้ก็จะเป็นปลากด พี เอฟ ซี ปลากดตู้เย็น <laughs> บ่รู้ว่าสิแซ่บบ่ สบายดีทุกคนสบายดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าช่องเองหล้าน้อยสาวลาวนี่สบายดีตอนแลงๆ พี เอฟ ซี ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงหยังแล้วฟ้าครึ้มมาฝนคือสิตกครึ้มมาตั้งแต่เมื่อวานนี้พู้นแหละตอนนั้นน้าบ่าวขนมันเนาะ พี เอฟ ซี เมื่อวานนี้หั้น เพิ่นขนมันไปส่งก็คือรู้เรียบร้อยแล้วว่าทั้งเบิดหั้นได้จักโตแล้วก็เป็นจำนวนเงินเท่าใดบัดนั้นเราก็สิอัปเดตให้ พี เอฟ ซี เบิ่งแต่ว่าตอนนี้เราก็สิไปหาเฮ็ดแนวกินก่อน พี เอฟ ซี เพราะว่า ฝนเริ่มสิมาละ บ่รู้ว่าสิมาบ่แต่ว่าครึ้มแท้ครึ้มว่ะ คือฝนสิตกหาเฮ็ดเวียกก่อน พี เอฟ ซี แล้วบัดนั้นเราก็จะเว้าให้ พี เอฟ ซี ฟังเด้อสรุปคักๆเลย เมื่อวานนี้ก็ขึ้นไปเบิ่งพู้นแหละตอนแล้ววันนี้บ่มีคนเฝ้ารถเฝ้าจักรให้ก็ได้ขึ้นไป พี เอฟ ซี เมื่อวานนี้พอดีฟ้าลมมาพากันลงมาฝนคือสิตกแต่ก็บ่ตกวานนี้ บรรยากาศก็ร้อนร้อน ตอนนี้ก็ครึ้มมาแล้ว อยู่ในกล้องบ่รู้ว่าสิครึ้มบ่แต่ว่า ตัวจริงนะครึ้มๆคือฝนสิตกเลย มะม่วง เดี๋ยวจะพา พี เอฟ ซี ไปเบิ่งหมักเล่นเฮา หมักเล่นงามงามอยู่เทิง พี เอฟ ซี ตัวอยู่ลุ่มหั้นก็คือเสียนั้นแล้วสิบ่ได้ไปรักษาเพิ่นต่อละเพราะว่ามันเป็นน้ำดินเพราะเพราะว่ามันมีก่อไผ่เลี้ยงน้องหั้นนะแถวนั้นแล้วก็ก่อหน่อไม้หลายๆแหละ แล้วบัดนี้เวลาเราขุดลงไปแล้วแบบ สิว่าแนวใดมันปีเป็นรากของกอไผ่หั้นนะหลายหลาย พี เอฟ ซี แล้วมันเฮ็ดให้บักเล่นเราหั้นบ่งาม ก็มันเป็นปีแรกเดะที่เราไปลองปลูกเบิ่งคือสิบ่ได้ล่ะซื้อเบิดแรงล้าล้าตั้งว่า ห้าสิบขุม พี เอฟ ซี เป็นตาเสียดายเพิ่นบ่งามก็คือสิได้ยุติการ ดูแลรักษาแล้วเพราะว่าน้องบ่งามบ่ขึ้นเลย พี เอฟ ซี ใส่ฝุ่นประมาณสามสี่เทื่อก็บ่ขึ้น บัดอยู่เทิงนะปลูกไว้แบบบ่ได้ใส่ฝุ่นดูนะงามงาม พี เอฟ ซี เป็นหมากเอาแท้ว่า เบิ่งแล้วมันเป็นน้ำดินแน่ มีแต่ว่าเราสิได้มาเพียรเอาตัวอยู่เทิงนี่แหละแล้วก็หว่านแล้วก็ปลูกอยู่เทิงพร้อมเพราะว่าดินอยู่เทิงงาม พา พี เอฟ ซี ไปเบิ่ง เป็นหมากเอาแท้ว่าเราหาก็เก็บไป เสียดายว่าสิได้อั่น หมากเล่นนะ ตัวห้าสิบต้นหั้นนะ อึบ เพิ่นบ่งามก็เลยว่า บ่เป็นหยังเราสิมาปลูกใส่บ่อนทางเทิงนี้ตื่มอีก นี่ ให้ พี เอฟ ซี เบิ่ง ประมาณสิบ ตัวนี้มีอัน ระหว่างตัวที่เป็นหมากตัวนี้หันมีอัน จากต้นก็สิบเก้าต้น เป็นหมากเฮ้เป็นหมากว่ะ พี เอฟ ซี นี่ ตัวที่เทิงหันปลูกแบบบ่ได้รักษาอหย่างพอส่ำใด เป็นหมากเอานั่นค่ะว่า คูณกินบ่หญ้านี่คูณ ขนาดหญ้าขึ้นหุ่มก็ยัง <laughs> ยังเป็นหมากเอาให้เอาว่าเนาะ ว่า พี เอฟ ซี เบิ่งอันนี้ เป็นหมากแล้วเมื่อวานมาเก็บ เพิ่นแดงอีกละ ตัวนี้จะเป็นหมากเล่นใหญ่ เอาไว้ใส่ข้าวเปียกเขาอย่าง ว้าวหน่วยเบอเริ่มเทิมเลย ใหญ่ขนาด ละน้อยนี่ต้องปลูกหมากเล่นงามอีหลี แต่ว่าปลูกอันอื่นบ่งามปานใด อู้ ป๊าดหน่วยบักใหญ่ ตัวนี้จะเป็นบักเล่นที่แบบ แนวใหญ่เอาไว้ซอยใส่อัน ข้าวเปียกบ่ เฟอบ่ พี เอฟ ซี อ้าว คล้ายๆคืออันสตรอเบอรี่เลย <laughs> เฮ้ยได้บ่ ว้าวได้สามหน่วย ปนกันเลยตัวนี้จะเป็นแนวน้อย มะเขือเทศ ว้าว พี เอฟ ซี ตัวนี้หั่นบ่ฟ้าวเอาดอกบ่ทันได้แดง ตัวนี้หั่นคันอยู่นี่เป็นมาหั่นพร้อมกันหั่นคือสิแบบ อันนั้นบ่ได้ เบิ่งหอมลาบก็งามงาม พี เอฟ ซี บ่อนนี้หั่นเป็น บ่อนว่างบ่ได้ปลูกผักแล้ว พี เอฟ ซี สิเฮาสิเฮ็ดปลูกบักเลนใส่นี่แหละ คันปลูกก็ได้ประมาณ เดี๋ยวลองคิดไล่เบิ่งก่อนเด้อ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสาม ประมาณ ประมาณหกสิบต้น คันปลูกใส่ระหว่างนานผักสามนาน นานผักเก่านี่ ได้ประมาณหกสิบ ดอกไม้พอได้เก็บขายหลายสุดละ นี่แต่สิได้ถอนปลูกใหม่แล้วนี่นะเพราะว่าเพิ่นเริ่มบ่งามละ มื้อนี้ก็พอดีศีลสิบห้าค่ำเอาไปใส่หมักเบ่งงามๆ พา พี เอฟ ซี ทัวร์ ไปเอาบักเล่นแล้วก็กลับบ้าน ได้ยินว่าเพิ่นว่าเอาอัน ดอกไม้เหน็บหูแล้วสิได้ผัวขี้เหล้าแม่นแท้บ่ <laughs> ลองเหน็บเบิ่งก่อน <laughs> บัดตอนเราได้แต่งงานแล้วติดตามเบิ่ง พี เอฟ ซี สิเป็นแนวใด เพิ่นว่าคันเอาดอกไม้เหน็บหูน่ะสิได้ผัวขี้เหล้าแต่ว่าเหน็บมาตลอดตั้งแต่น้อยจนใหญ่ โดยเฉพาะแม่นดอกอ่าจำปา ช่วงดอกจำปาเป็นอยู่หน้าบ้านน่ะเหน็บตลอด อันความว่ามัก เอาบักเลนไปอันนั้นก่อน บ่มีแนวใส่แหม มันสุก สิหล่นทิ่มเบิดแล้วนี่ เก็บตื้มกันเพราะว่า เก็บยังบ่แล้วยังบ่เบิดซ้ำ เลือกเอาแต่หน่วยสุกๆ ดอกไม้เหี่ยบ่ได้ โอ้ my god อืม ซอกหาแนวใส่ก่อนแหน่ เอาหยังใส่ดี ถุงเสื้อ ให้มีประโยชน์ ใส่ถุงเสื้อมีประโยชน์ก่อน ได้หลายเติบไปนี่ ยังมีต้นนี้อีก ตัวนี้หันจะเป็นมักเลนเพิ่นเอิ้นมักเลนปลอมเราต้องได้เก็บตอนนี้เลย ตัวนี้จะเป็นแนวมักเลนปลอม พี เอฟ ซี นี่เกิดป่นน้ำหญ้าอยู่นี่ นี่ นี่พี่อีก เอาใส่ถุงเสื้อ โอ้สิได้ฟ้าวออกกันเด้อยุงหลายขนาดเลย คุณก็มาลี่เกิดอยู่นี่เนาะ ตัวนี้หันจะเป็นบักเลนปลอม เนื้อเพิ่นจะบ่ได้ส้มเท่าบักเลนนั่นหน่วยน้อยๆหั้นนะ บ่ฮู้ว่า พี เอฟ ซี เอิ้นว่าบักเลนหยังตัวนี้ นี่จะเป็นแบบนี้ โอ้ ข้อยบ่อยากเชื่อเจ้าปานใดแล้ว เพราะว่ามื้อวานนี้ก็ ได้ยินเสียงฟ้าร้อง บ่อยากเชื่อปานใดเพราะว่ามื้อวานนี้ก็ร้อง ร้องแรงแรง แต่ก็บ่ตก อากาศร้อน พี เอฟ ซี ผักอิหยังก็ตายเบิดเลย ร้อนแรงเริ่มสิบ่ได้มีผักกินละ สิได้เริ่มอั่นเฮ็ดเป็นโรง เรือนผัก แล้วก็สิได้ปลูกผักใหม่ นะหว่านผักชีตั้งแต่บักโดนก็บ่ขึ้น พี เอฟ ซี อากาศร้อน แล้วแบบน้องเหี่ยวน้องตายเบิด ใครแต่ว่าบักเลนรอด ผักอื่นก็คือเหี่ยวคือตาย ฟ้าครึ้มมาละ พี เอฟ ซี หาเฮ็ดแนวกิน มื้อนี้เป็นมื้อวันศีลสิบห้าค่ำบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดเมนูใดกิน ปลาก็กินบ่ได้ ถ้าจะเป็นปลาตู้เย็นหั้นกินได้อยู่แต่ว่าอยู่อ่างนี่คือสิยุติละ กับเป็ดกับไก่ เอ้า แม่ เตี้ยเขาออกมานอกบ่ได้ถือมาว่ากาติ โอ้ยนอเอามันออกมาให้หยัง เตี้ยลูกออกมาให้หยัง เข้าไปในเฮือนคืนไหมฮะสู้ สู้กับหมาบ่ไปเข้าในเฮือนไปลูก อยู่นี่มันบ่ปลอดภัยนะเบิ่งแก้แนวใดมา พี เอฟ ซี คิดเมนูออกแล้วมื้อนี้ก็ได้เป็นพอดีไปเก็บบักเลนมา พี เอฟ ซี สิเฮ็ดเป็นแจ่วบักเลนนี่แจ่วบักเลนจากสวนใหม่ๆเก็บจากต้นใหม่ๆสดๆ พี เอฟ ซี เฮ็ดแจ่วหน่วยใหญ่ๆเลยบ่ได้กินโดนเติบละแจ่วบักเลนก็ได้เฮ็ดแจ่วบักเลนแล้วก็ปิ้งปลาทูปิ้งปลาปลากดเอาเข้าตู้เย็นไว้ตั้งแต่สุดอันดูดปลาพู้นแหละ พี เอฟ ซี บ่ทันได้กินเทื่อจีบักเลนสามชนิด <laughs> มันจะมีแบบตัวนี้หั่นบักเลนใหญ่แล้วมีบักเลนตัวนี้อีก เอิ้นว่าบักเลนปลอม พี เอฟ ซี มีแนวน้อยนี่พร้อม มีสามชนิด สามสายพันธุ์ เมนูง่ายๆ เพราะว่ามื้อนี้ก็คือเป็นมื้อวันศีลสิบห้าค่ำ กินอิหยังบ่ยากดอก อ้ายบักเผ็ดตก นี่ปลาทูของเรา แตะสามสิบห้าพันกีบ พี เอฟ ซี ปลาทู ฟ้าฮ้องมาคือซื่อๆ พี เอฟ ซี เอ้ยยังบ่ตกปานนี้เหงื่อไหลไคลย้อยอยู่ฮ้อนปานหยัง คือปานหยังได้ฟ้าฮ้องฮึมๆมาหากบ่ตกสองมื้อละบัดเพิ่นสิมาตกแท้ๆซะบัดบ่มีสัญญาณอิหยังเลยเดะหั้นบ่ได้เตรียมพร้อมอิหยังเลย ตัวนี้ก็จะเป็นปลากด พี เอฟ ซี ปลากดตู้เย็น <laughs> บ่ฮู้ว่าสิแซ่บบ่ อืม เจ้าเตี้ยอาละวาดละ ขังไว้ในเฮือนเพราะว่ามันมีหมา หมามาแต่ไสก็บ่รู้มาล่อกัดหมาอยู่เฮือน เลยได้ขังเจ้าเตี้ยไว้ในเฮือน แต่ย้านขนาด ฮ้อนเด้ น้ำคือสิหลาย <laughs> มักเล่น
บ่ได้ฮอดซ้ำนะได้หกเจ็ดต้นนึงนะ
อีแม่กับอีพ่อถูกสองคน
อืม
อีพ่อกับอีแม่ดาวถูก
หกเจ็ดต้นนึงก็ยังสิเอาพันสาสามสิบต้นพุ่นเนาะ
จ้าจะไม่เสียครับ
เออมีเขาโคกเขาเทศสิไปเฮ็ดแหนมพร้อมนะ เขากินไปแล้วบ่นะเขาโคก
มันเอาแม่
เออเขาโคบนะเขาจงไว้อยู่เขาจะไปเฮ็ดแหนมป่า
อืม มาลองซีมดิบๆลองเบิ่งก่อน
อืมเอาอันใหญ่อันหนึงอันน้อยอันหนึงเนาะ
คือสิเปรี้ยวปากขนาดเลย
อันอันอันน้อยอันน้อยใช่ของข่อยนี่วะ
มา พี เอฟ ซี ตอนแต่น้อยเห็นจือได้ว่า
เออเจ้าก็ซื้อต่อของข่อยนี่เลยก็ได้ราคาหลุดดอกข่อยมันน้อยเพราะข่อยบ่อยากใส่ใส่ไก่นะอยากได้น้อยใหญ่
ปลูกมักเล่นไว้ละอันนั้น ตอนหดน้ำอะนะ กินตลอดทั้งหดทั้งกิน ตอนใหญ่มา ได้ยินว่ากินมักเล่นหลายผิวสิงาม ลองเบิ่งกัน
อืม
อืม
จะได้ไก่มัดจะได้ไก่มัดจะใส่
ว้า
จะได้ไก่น้อยไหมใส่
แซ่บอยู่เลย
โอ้เฟิ่มซื้อมาหลายก็เลี้ยงมันได้ให้มันใหญ่มันหยังก็เลย
เปรี้ยว
อย่าเฮ็ดไว้ขายอันไว้ขายปีใหม่ใช่ปะ
ๆอืม ตัวนี้คือมาส่งผักแท้ล่ะ
ปีใหม่ข่อยมีเป็ดขายเด้อเจ้าขายซอยแดงมีเป็ดสิบห้าตัวขาย
มันดอกแล้วจ้ะ
ขายโลเท่าไหร่สนาม
เอาก็ลดเจ็ดสิบ เขาขายเท่าไหร่สนะเดี๋ยวนี้นะ
ไม่อย่างนะพ่อ มาไข่เน่า
เดี๋ยวนี้ได้ตัวละโลฝ่ายแล้วก็โลโลฝ่ายแล้วก็เป็นค่ะ
มา พี เอฟ ซี มาเริ่มตำแจ่วหมากเล่นกันเลย ฟ้าว ฟ้าวเฮ็ดเพราะว่าไต่ไฟโดนบ่ได้ ตอนนี้แมงเม่ามา พี เอฟ ซี ไฟในเรือนก็คือมอดเบิดละ มีแต่ยังแต่เรือนครัวกับคอกไก่หนองปลา รอให้เพิ่นไต่อยู่หนองปลาแล้วก็คอกไก่ให้เป็ดให้ไก่กิน หึ บินเข้าเสื้อข้อย <laughs> เริ่มมาแล้ว พี เอฟ ซี ตำแจ่วหมากเล่นก่อน ฮอดยามแล้วเนาะแมงเม่าเนาะ บ่ได้เห็นกันโดนเติบแล้ว ฮอดยามก็มาละ ลืมเอาอั่น ตำแต่ว่าหากลืมเอาอั่นเกลือเอาหยังมา สิมาสรุปมัน <laughs> ของน้าบ่าวให้ พี เอฟ ซี ฟัง มีเพิ่นถามเข้ามาว่าได้จักโตน้อ มี พี เอฟ ซี เพิ่นถามเข้ามา แม่กับพ่อเราเดาถูก สำหรับเราน้าสาว ลูกน้าสาวเดาไว้หลายหลายหั้นบ่ถูกจักคน บางคนก็สามสิบ บางคนก็ซาว สิบแปด เราหั้นเดาสิบห้า พี เอฟ ซี สรุปผลแท้แท้หั้นแม่นได้เจ็ดโตนปลาย พี เอฟ ซี บ่รู้ว่าปลายหลายหรือปลายน้อย ได้ยินน้าบ่าวเพิ่นเว้าว่าเจ็ดโตนปลายเพิ่นว่า ก็สิตกเป็นเงินก็อยู่ประมาณเจ็ดล้านปลาย พี เอฟ ซี คันไล่เป็นเงินบาทก็สิถูกอยู่ประมาณหมื่นปลาย หมื่นกับสองพันประมาณนี้แหละ สองพันปลาย ปีแรกบ่เป็นหยัง ถือว่าได้เป็นบทเรียน คันสมมุติว่าไล่ว่าลุบทุนบ่ บ่ได้ถึงขั้นว่าลุบทุน น่าจะอยู่ประมาณพอดีแหละ แต่ว่าอั่น พอดีก็สิบ่พอดีหลาย อาจจะลุบทุน ลุบทุนไปหน่อยหนึ่ง เพราะว่าไล่ค่าแรงงานกันมื้อนั้นหั้นที่พากันไปเฮ็ดแล้วน้าบ่าวไล่
อ้ายไปอย่าง
น้าบ่าวไล่ให้ฟังหั้น
วันมันไหน
ซื้อแนว เอายามาแช่มันอิหยังหลายหลายอย่าง แล้วก็
เออ
ซื้ออิหยังหลายหลายอย่างแหละที่แบบมาเตรียมรักษาอิหยัง แล้วก็จ้างเพิ่นไถอันนั้นให้ ไถคูปลูกมันหั้น รวมกันเบิดอยู่หกล้านปลายน้าบ่าวว่า บัดนี้มาไล่ค่าแรงงาน พากันไปถอนมันอิหยังหั้น โอ้ ค่าแรงงานก็สิแบบสามล้านพู้นติ พี เอฟ ซี <laughs> กาย ไล่มาแล้วเป็นตาอีโตน บ่เป็นหยังถือว่าเป็นบทเรียน มันเพิ่นก็ปีแรกเด้น้าบ่าวเฮ็ด ได้บทเรียนปีหน้าก็พอได้ปรับปรุงอันใดผิดพลาดบ่อนใดก็ได้ บ่รู้ว่าปีหน้ายังสิเฮ็ดบ่ อีกอย่างมันก็ราคาถูกแหน่ พี เอฟ ซี มันละว่าถูกลงถูกลง ราคาถูกลงแล้วว่ะ ตันหนึ่งได้แต่ล้านกับหนึ่ง ตันหนึ่งได้แต่ล้านหนึ่งแสน พี เอฟ ซี ได้แต่ล้านเอ็ด ถูกขนาดเลย ตันหนึ่งก็ตั้งว่าพันโล พี เอฟ ซี ได้แต่โลละพัน โลละพันเอ็ด อืม พ่อกับแม่เว้าว่าเดาไว้ว่าประมาณหกเจ็ดนี่แหละเพิ่นว่า เดาถูก เชี่ยวชาญขนาดเลยพ่อแม่ เพิ่นอาจจะมีประสบการณ์เคยปลูกมันมาแหละ <laughs> เรานี่แม่นครั้งแรกเลยที่ได้ไปเห็นนำน้าบ่าว ได้ไปจับไปเฮ็ดเพราะเป็นบุญตา <laughs> ส่วนหลายก็เห็นแต่เพิ่นเอาลงว่าเออสวนมันสวนมัน เราก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ อึ อืม แจ่วบักเล่น ป๊าดแมงเม่า บ่ได้เม่าอั่น บ่ได้แม่นแมงเม่าใหญ่เดะนี่ ตัวน้อยน้อยซะ เว้าเรื่องแมงเม่าแล้วมีไผเคยกินแมงเม่าบ่ พี เอฟ ซี เป็นแมงเม่าใหญ่ใหญ่หั้นน่ะ เพราะว่าเราเคยกิน มีช่วงหนึ่งประมาณ อ่า สามสี่ปีหลังพู้นแหละ อยู่เรือนน่ะแมงเม่าป๊าหลายแท้หลายว่ะ เอาชามใส่น้ำไปโต่งเอาแล้วเพิ่นตกลงใส่นั้นได้บักหลาย ได้เป็นชามเป็นคุสองคุ เอาให้เป็ดให้ไก่กินแหน่ เคยอั่นลองทอดกิน จืนกิน แซ่บ เพิ่นว่ากินหลายสิเมา กินก็บ่ได้รู้สึกว่าเมาเดะ <laughs> แซ่บอยู่เป็นมันมัน กินแต่เทื่อนั้นแหละครั้งแรกแล้วก็บ่ได้กินมาเลย อืม แจ่วบักเล่นเรา ปรุงบัดนี้ แจ่วบักเล่นจากสวนหล้าน้อย แจ่วบักเล่นเราขาดบ่ได้ก็คือจะเป็นหอมป้อม ใส่หอมป้อมไปเลย มีตอนปลาแดกใส่คือสิแซ่บเนาะ <laughs> แต่บ่กล้ากินปลาแดกดิบ อืม ส่ำนี้ก็เป็นตาแซ่บแล้ว กินกับปิ้งปลาร้อนๆ สำหรับคลิปนี้เราก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว พี เอฟ ซี ไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อ ขอบใจ พี เอฟ ซี ทุกคนที่รับชมจนจบคลิปและบ่กดข้ามโฆษณาทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันในคลิปหน้า พี เอฟ ซี บาย